สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ยังคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่สังเวียนหน่อยละข้างทอง เมื่อนี้ก็ YouTube ช่องยายหม่องใย่ทอง ชาแนล มาพ่อพี่น้องอีกคือเก่าคือเก่าคือเก่า <laughs> โอ้ยผู้เฒ่าหาอยู่หากิน มาขายหมักแตงไทยอยู่หน้าศูนย์นี่ล่ะ เออรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่รถ เบนซ์รถเก๋งแลนผ่าน แลนผ่านนี่ล่ะยาบยาบอยู่พี่น้องอัดแบบธรรมชาติธรรมชาติ เออมีการล่ำมาตอนมาปาก เอ่อทำนองกาฬสินธุ์ เอ่อเกี่ยวกับม่วนพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นบวชเข้าไปแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังแน่กันเนี่ยอ่ะ มื้อนี้ก็จะให้พี่น้องฟังจักก่อนหนึงก็แล้วกันเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย
นี่ล่ะ
เอา เจ้าไปซ่อมมีหยังอยู่เพิ่น
ซ่อมจะเว้า
เออซ่อมซ่อมสิ่งสิ่งอยู่ เอาเอาแบบธรรมชาติเนี่ยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่สังเวียนเนี่ยเด้อ แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นถือเหลืองผ้ายอมฟาด นอนตื่นเด้อคันลูกเจ้าไว้ของเขาบ่ปล่อยวาง ภาวนาบ่ได้บางเพิ่นทำวัดขจัดภัย เพิ่นแก้ไขในทางดีได้ฆ่าผีเรือตัวหาย ฆ่าผีตายตัณหากาอาวิชางบ่หุ่มหัวภาวนางขั้นต่อเนื่องตอนแรงเจ้าบ่ปล่อยอะไร บวชเข้าไปพระเนตรได้ได้ไล่ปล่อยเฮือนซาน ซุ่มลูกหลานม้วนมิงบ่ห่วงเลยโอ้ยพ้อง ดี บวชเข้าไปเพื่อแท่นนี้กินของฟรีบาปบ่เกี่ยวมีแต่เกี่ยวคันและฟันวินัยนั้นบ่ปล่อยให้ไหล อีกอันหนึ่งอะม้วนสมบัติพระเนตรไว้ได้ไล่ปล่อยวางป่า แล้วม้วนสมบัติพระเนตรไว้ได้ไล่ปล่อยวางปาง ความศึกษา การศึกษาคือพลังคอยสั่งสอนโอ้ยชาว บ้าน ภาวนาบ่เคยขาน ธุระการบ่วางปล่อยคุณแม่เอ๋ยบิณฑบาตต่อเนื่องโอ้ยตอนเศร้าบ่ปล่อยไหล แล้วขั้นนั้นเฮ็ดแบบนี้ต้องถึงที่อ่อละหันละนกเขาขันบ่มีเลยได้อยู่เฉยบ่มี ห้อง นกเขาท้องนี้ไปจ่อยหนีไปงอยกำพูมัน คุณแม่เอ๋ยปฏิบัติกับบ่ข้านพระสงฆ์ท่านเพิ่นเฮ็ดดี แล้วสังเวียนนาง ขอกราบเรียนนอกกาวสิพระผู้ที่กระทำเพียร ขอกราบเรียนในทางนี้ มวลพระสงฆ์เด้อ เจ้า บวชเข้าไปเพิ่นบ่หวังกินข้าวผ้าแรงบ่มาห่วมการสำรวมบ่ปล่อยทิ่มคันหูลิ้นจมูกตา พวกพ่อลุงขันแม่ป้าอยากไปบ่อนี้ละพันขันอยากไปอย่ารอนานเฝ้ารักษาเด้อสิน แก้ว ภาวนาคือโตเพวตัดปัญหา ให้ไก่บวง เอาสินทานขันเฮ็ดบวงเอาสินนานั่นใส่ ไหล แล้วเพิ่นก็ยังว่าเอง เพิ่นก็ยังว่าไว้ตัณหาใหญ่พันคองคือจังป่อแสนพันมาจองคอดึงไว้ เปรียบคือไถกับอ่องคาข้อควายอยู่จอหลอเปรียบคือจออย่าบอกอนไก่นอกจากบอนตู่มันหน่อยบ่ห่างมอน เดี๋ยวนี้โลกเดือดร้อนหูจักบ่นอลุงขา ผัวพ่อลุงคันเอาอ่างหูบ่นอคันน้อย ขา ละคันหูจักจะรอตาตัดปัญหาให้ไก่ห่าง ตัดปัญหาให้ศีลทานได้อยู่สาง เอ้ยโอ้ยไปนา ห่วงจะเลินให้ไปนา ห่วงจะเลินเด็กคุณยาย โอ้ยหนอโอ้ยนางเออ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  ละนาง ขอบคุณจ้า ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกเสียงทุกสาย ขอบคุณทุกหมายเลขที่ ไอ้ยั่งขึ้นฮอดคือถึงที่กดไลค์กดแชร์กด ไอ้ซับสไครบ่อย่างขอเพิ่นมาเพราะว่าจักสับหัวชิงไข่ <laughs> โอ้ยก็สร้างสับหยังก็สร้างเถอะว่าตั้งแต่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ได้เด้อแม่เด้อ อ่ากดติดตามแม่น้ำ เอ่อช่อง YouTube ยายหม่องใหญ่ทองชาแนล อยากฟังก่อนใดกะ ไอ้เม่นมาเด้อโทรมาก็ได้ เออหรืออยากได้แม่ยายสังเวียนหน่อยละข้างท้องไปลองไปล่ำสิบสองสลองงาน งานหน่อยงานใหญ่งานไกลงานกางานสลองศาลาบุญปั้นเขากี้บุญผีกินน้ำ <laughs> บุญฟังล่ำมหาศาล อาอย่าลืมโทรศัพท์มาหากันแล้วกัน เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดแปดหกสี่สองศูนย์สี่แปด อาคลิปหน้าพ้อกันไหมขอบคุณค่ะ